ร้องเพราะมากน้องมุ้ย ร้องเพราะมากเลย ได้บรรยากาศเลยอ่ะ อืม เพราะมาก ใช่ใช่ เก็บชีวิตที่เหลือ
ในช่วงระหว่างการไลฟ์สดของเราที่น้องมุ้ยกำลังร้องเพลงเพราะๆอยู่นะคะ นกมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ บินว่อนเลย Papa ก็เลยหยิบกล้องมาถ่าย วิดีโอไว้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะนกนก